ถ้าใครได้มะเขือยาวสีเขียวแบบบ้านเรานะคะ มันจะสวยมากเพราะว่าอันนี้ใช้เป็นมะเขือม่วงนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำผัดมะเขือม่วงปลาเค็มค่ะ ส่วนประกอบของผัดมะเขือม่วงใส่ปลาเค็มเราก็จะมีมะเขือม่วงนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมพริกชี้ฟ้าหรือพริกปาปริก้าอะไรก็ได้แต่งให้สวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าพริกชี้ฟ้าจะเผ็ดแล้วก็จะอร่อยกว่านะคะ กระเทียม วันนี้เราใช้ไก่สับค่ะ ใครจะใช้หมูสับหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาเค็มนะ ส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาล ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย
เตรียมเครื่องเคียงไว้สำหรับผัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยค่ะ การหั่นพริกก็ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าเป็นปาปริก้าเราก็จะหั่นยาวแล้วก็ตัดท่อน ถ้าเป็นพริกแบบพริกเผ็ดบ้านเราเนาะ ก็จะหั่นเป็นแฉลบๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ เอาต้นหั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาส่วนของใบเนี่ยหั่นเป็นฝอยๆไว้โรยนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกออกส่วนหนึ่งค่ะ
เราก็จะนำมะเขือม่วงมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ตามชอบของเราเลยค่ะ หลังจากหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปล้างน้ำนะคะ เพื่อเอายางออกแล้วเราก็จะไปพักไว้ให้แห้งสนิทเพื่อเอาไปทอดกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมะเขือที่ล้างแล้วนะคะ พักไว้สักครู่แล้วเราก็ไปเตรียมกระทะน้ำมันสำหรับทอดกันเลยค่ะ
ล้างน้ำให้สะอาดเอามาทอดให้เหลืองนะคะ เดี๋ยวเราเอาไป ลวกด้วยน้ำเกลือกันอีกทีนึง เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นพักเลยค่ะ
กระทะเมื่อสักครู่นะคะ เทน้ำมันออกแล้วก็เอาน้ำใส่ เสร็จแล้วเอาเกลือใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามะเขือมาลวกเอาน้ำมันออกนะคะ ไม่งั้นแล้ว เดี๋ยวจะมีน้ำมันค้างอยู่ในมะเขือมากเกินไป ทานแล้วจะรู้สึกเลี่ยนค่ะ
เอามะเขือมาลวกน้ำเกลือนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตอนที่เราทอดนะคะ มันจะมีน้ำมันเยอะ วันนี้เราใช้เป็นมะเขือม่วงนะคะ ทุกท่านก็จะไม่เห็นความสีเขียวนะคะ ก็จะเห็นความเป็นสีม่วง เดี๋ยวเราเอาไปเทน้ำออกกันเลยค่ะ พักไว้แล้วเดี๋ยวไปผัดกันค่ะ
หลังจากนั้นก็หันมาจัดการปลาเค็มค่ะ พอดีเรามีปลาเค็มเป็นตัวอยู่และยังไม่ได้ทอด ถ้าใครซื้อมาแบบทอดแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ยีเป็นชิ้นเล็กๆก่อน
ไม่ต้องชุบแป้งก็ได้หรือจะชุบแป้งก็ได้นะคะ ค่ะลงทอดถ้าใครทอดแล้วติดกระทะก็ชุบแป้งสักนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลย
เพื่อนๆเห็น เอ๊ะ ชิ้นปลาเค็มเปลี่ยนไปใช่ค่ะ ชิ้นมันใหญ่เกินก็เลยเปลี่ยนเป็นชิ้นเล็กนิดนึงค่ะ โอ้โห กลิ่นหอมมาก คิดถึงปลาเค็มเมนูอื่นๆขึ้นมาทันที
กระทะวอกแบบนี้นะคะ เราตั้งให้ร้อนจัดมันจะไม่ติดกระทะ
มะเขือพร้อม เดี๋ยวเอาปลาเค็มมายีเป็นชิ้นเล็กๆ
ไก่สับหรือหมูสับ เปิดเตาตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยนะคะ หมูสับไก่สับจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ตั้งให้ร้อนๆเลย
ใส่น้ำมันเคลือบกระทะบางๆ นำไก่สับปลาเค็มยีและพริกต้นหอมกระเทียมใส่ลงไปคั่วพร้อมกันเลยค่ะ
คั่วไปให้สุกเลยนะคะ มะเขือใส่ลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรส น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ
วันนี้ที่บ้านจะผัดนิ่มนิดหนึ่งเพราะว่าคนทานไม่มีฟันแล้วก็ป่วย ใครอยากสวยด้วยอร่อยด้วยทอดแค่พอเหลือง
อืม อร่อยมาก
ผัดมะเขือของเราวันนี้ไม่ได้ใส่ใบโหระพานะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มเติมเข้าไปก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ หอมที่หั่นไว้ค่ะ โรยเลย ถ้าใครได้มะเขือยาวสีเขียวแบบบ้านเรานะคะ มันจะสวยมาก เพราะว่าอันนี้ใช้เป็นมะเขือม่วงนะคะ สีเขาก็เลยจะออกดำนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันดูน่าทานมากเลยค่ะ ไป เอาไปเสิร์ฟกันค่ะ
Ziet er lekker uit.